ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่หนึ่งร้อยแปดใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระสารีบุตรเถระกล่าวอนุโมทนาแล้วให้พรแก่นางว่าขอความปรารถนาของเธอจงบริบูรณ์เถิดจากนั้นพระเถระก็เดินทางกลับไปยังเวฬุวันวิหาร จากนั้น นางก็รีบเดินทางกลับไปยังเรือนแห่งตนเพื่อจัดเตรียมอาหารชุดใหม่สำหรับผู้เป็นสามี นางเกรงว่าในตอนนี้สามีของนางน่าจะกำลังโมโหโกรธา ที่ในตอนเวลานี้แล้วนางยังไม่ได้นำอาหารไปบำรุงสามีผู้ที่ได้เหน็ดเหนื่อยในการทำนา นางจึงคิดว่าเมื่อไปถึงแล้วจะรีบกล่าวคำออกมาว่าวันนี้ขอท่านพี่จงอดกลั้นความโมโหโกรธาที่มีต่อดิฉันไว้สักคราหนึ่งด้วยเถิด เพราะก่อน หน้านี้ในขณะที่ดิฉันกำลังนำข้าวปลาอาหารมาให้กับท่าน ในระหว่างทางดิฉันได้เดินทางมาพบเข้ากันกับพระสารีบุตรเถระ จึงได้นำอาหารที่เตรียมมาให้สำหรับท่านนั้นลงในบาตรของพระเถระแล้วก็ได้รีบกลับมาที่เรือนเพื่อจัดเตรียมอาหารมาให้ท่านใหม่ หลังจากที่นางเตรียมอาหารเสร็จแล้ว และได้เดินทางมาถึงที่นายปุณณธรรมนา นางก็ได้รีบเอ่ยตามที่นางตั้งใจไว้ฝ่ายนายปุณณะเองก็มีท่าทีนิ่งสงบตั้งแต่ที่ภรรยามาถึงหาได้มีท่าทางเกรี้ยวกราดแต่อย่างใด จากนั้นจึงได้กล่าวตอบกลับไปว่าน้องพี่เธอนั้นได้กระทำสิ่งที่ถูกต้อง เหมาะสมแล้ว พี่เองก็ได้ถวายไม้ชำระฟันและน้ำสะอาดเพื่อให้พระเถระได้ใช้บ้วนปากตั้งแต่เช้าตรู่เช่นกัน วันนี้เห็นจะเป็นวันที่เราสองคนนี้มีโชคดีเสียจริงๆเรื่องนี้ถือเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้นั้นมีศรัทธาเสมือนจิตดวงเดียวกันอย่างแท้จริง เมื่อนายปุณณะได้ทานอาหารที่ฝ่ายภรรยานำมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เอนกายนอนพักแล้วหลับไปงีบหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมามองดูสถานที่ที่ตนได้ไถนาไว้ก็กลับเห็นประหนึ่งว่าสถานที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยทองคำจึงหันมาถามกันกับผู้เป็นภริยาว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ได้อย่างไรกัน เพราะเหตุใดในวันนี้จึงเกิดทองคำเต็มไปหมดในผืนนาแห่งนี้ฝ่ายผู้เป็นภรรยากล่าวตอบกลับว่าท่านพี่น่าจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นอันมากจนทำให้สายตานั้นพร่าเลือนไปเองก็ได้นะนายปุณณะไม่เชื่อคำกล่าวของผู้เป็นภรรยา จึงลุกขึ้นยืนแล้วเอื้อมไปจับท่อนไม้ท่อนหนึ่งแล้วตีไปยังหัวของคันไถบริเวณที่หัวของคันไถนั้นก็ยังเป็นทองคำที่หลอมอยู่ตรงนั้นอีกด้วย นายปุณณะจึงกล่าวกับผู้เป็นภรรยาว่าใครต่อใครก็หว่านเมล็ดพืชพืชก็ให้ผลผลิตออกมาในราว สามถึงสี่ เดือน ส่วนผลของทาน ที่พวกเราทั้งสองได้กระทำไปแล้วในวันนี้บังเกิดผลแก่เราทั้งสองในทันทีเช่นนี้ดูสิน้องหญิงในพื้นที่เบื้องหน้าที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยทองคำทั้งสิ้น จากนั้นนายปุณณะก็ได้กอบเอาทองคำมาใส่ไว้จนเต็มถาด แล้วให้ผู้เป็นภรรยานำไปพร้อมกับกราบทูลแก่พระราชาว่าขอได้โปรดให้ส่งคนมาขนทองคำในสถานที่แห่งนี้เถิดเมื่อผู้เป็นภรรยาได้นำทองคำไปถวายพระราชาแล้วดำเนินการกราบทูลตามคำกล่าวของผู้เป็นสามี เมื่อนั้นพระราชามีรับสั่งให้เหล่าข้าราชบริพารที่เกี่ยวข้อง นำเกวียนไปขนทองจากสถานที่ที่นาย ปุณณะไถนา พวกข้าราชบริพารเหล่านั้นกล่าวขึ้นว่าบุญของพระราชาแล้วนำก้อนทองคำเหล่านั้นไปทองคำเหล่านั้นกลับกลายเป็นก้อนดินดังเดิมข้าราชบริพารเห็นดังนั้นแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชา พระราชาตรัสกลับว่าถ้าเช่นนั้นขอพวกเจ้าจงไปกล่าวยังสถานที่แห่งนั้นว่าบุญของนายปุณณะเมื่อข้าราชบริพารกล่าวดังนั้นแล้ว ก้อนดินเหล่านั้นก็กลับกลายมาเป็นทองคำดังเดิมข้าราชบริพารเห็นดังนี้แล้วจึงช่วยกันนำทองคำเหล่านั้นกลับมาแล้วนำมากองรวมกันในพระลานหลวง เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว พระราชาจึงพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีให้แก่นายปุณณะ ในวันนั้นนั่นเองโดยพระราชทานนามให้ใหม่ว่าธนเศรษฐี แล้วพระราชทานทองคำทั้งหมดเหล่านั้นคืนไปให้ จากนั้นธนเศรษฐีได้ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานติดต่อกันนานเจ็ดวัน โดยเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกระทำอนุโมทนาในภัตตาหารหรือในภัตตาหารที่ได้ถวายมาจากธนเศรษฐีผู้เป็นภรรยาและบุตรธิดาพวกเขาเหล่านี้ก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลหรือผู้เป็นโสดาบันมีอันไม่ไปเกิดในอบายเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะได้ตรัสสู้ในเบื้องหน้า ต่อมา จาก นั้นไม่นานสุมนเศรษฐีผู้เป็นอดีตนายจ้างได้ส่งสารหรือจดหมายโดยมีเนื้อความว่าต้องการที่จะไปสู่ขอธิดาของธนเศรษฐีให้แก่บุตรชายของตนเองแต่ฝ่ายธนเศรษฐีตอบจดหมายปฏิเสธกลับไป โดยให้เหตุผลว่ามาบัดนี้ธิดาแห่งตนนั้นได้บรรลุเป็นพระอริยสาวิกาผู้โสดาบันหรือเป็นอุบาสิกาที่บรรลุโสดาบันได้ในยุคสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมีพระชนมชีพอยู่ซึ่งธิดาของเขาเองก็กระทำการบูชาพระบรมศาสดาด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหลากหลายชนิดวันวันหนึ่ง เป็นมูลค่าหลายกหาปณะหรือเป็นเงินที่มากมายอยู่ด้วยเหตุนี้ เราจะไม่อาจส่งธิดาของเราไปสู่เรือนอันมีมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดจากความเป็นจริงหรือผิดจากทำนองคลองธรรม ดังเช่นในเรือนของท่านเป็นแน่